เข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการพัฒนาการของ เอ ไอ สามารถเข้ามาทำหน้าที่แทนแต่ละศาสตร์ เริ่มคล้ายคลึงผู้เชี่ยวชาญอยู่พอสมควรค่ะ สุดท้ายกลุ่มคนผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้น อาจจะต้องพบกับจุดจบ หรือถูกแย่งงานอย่างถาวร สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการ และสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หนู หนูชื่อนางสาวจัสมิน มูฮัมหมัดอารี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนรุ่งโรจน์วิทยา จังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าการศึกษาศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับชีวิตยุคดิจิทัลค่ะ เมื่อรูปแบบของการศึกษาย่างเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สายทานของการศึกษามีการพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดมากขึ้นหลายเท่า หลายสถาบันต่างพยายามริเริ่มสรรสร้างนักเรียนหรือนักศึกษาออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน Specialist ของแต่ละสายงานมีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ จนกระทั่งมีการพัฒนาการของ เอ ไอ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Artificial Intelligence สามารถเข้ามาทำหน้าที่แทนแต่ละศาสตร์ เริ่มคล้ายคลึงผู้เชี่ยวชาญอยู่พอสมควรค่ะ หากรูปแบบของการศึกษายังคงสรรสร้างการส่งออกผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนี้ รองรับตลาดแรงงานเป็นหลัก สุดท้ายกลุ่มคนผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้น อาจจะต้องพบกับจุดจบที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เข้ามาทำหน้าที่แทน หรือถูกแย่งงานอย่างถาวร สิ่งสำคัญหนึ่งก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้นะคะ คือ รูปแบบของการศึกษาจำเป็นต้องพัฒนาการออกนอกแนวทางกระแสหลัก แล้วเบนทิศทางของรูปแบบเข้ามาสรรสร้างนักเรียนหรือนักศึกษา ห้ามเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างเด็ดขาด รูปแบบของการศึกษาจำเป็นต้องสรรสร้างนักเรียนหรือนักศึกษา เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายศาสตร์ มาประยุกต์ปฏิบัติเข้าด้วยกับความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงตัวหนู แล้วก็นักศึกษานักเรียนอาจจะเริ่มตนเองด้วยกับการค้นคว้าศึกษานอกกระแสหลัก ผ่านทางดิจิทัล หรือสื่อเรียนฟรีมากมายนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราตกอยู่ท่ามกลางสภาวะสุ่มเสี่ยงสำหรับการถูก เอ ไอ แย่งงาน แน่นอนอย่างยิ่งว่านักเรียนหรือนักศึกษาผู้มีความรู้ความสามารถหลากหลายศาสตร์ ย่อมมีความสามารถในการพิชิตชัยชนะ หรือเอาตัวรอดจากการถูก เอ ไอ แย่งงาน จากการมีความรู้ความสามารถหลายด้าน มาประยุกต์ปฏิบัติทำงานเข้าด้วยกันค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ หนูหวังว่าหนูจะได้รับโอกาสจากท่านคณะกรรมการ และฝากเอ็นดูหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ